สวัสดีค่ะ คงมีใครหลายๆคนสงสัยว่าบัตรประชาชนเกิดมาเมื่อไหร่กัน ถ้าอย่างนั้นอยากรู้ต้องดูกันค่ะ เราเริ่มต้นของที่มาของบัตรประชาชน บัตรประจำตัวประชาชนหรือที่เราเรียกติดปากกันว่าบัตรประชาชน บัตรนี้มีความสำคัญที่ต้องใช้ระบุตัวตนผู้มีสัญชาติไทยของคนไทยทุกคน และใช้ติดต่อทำธุรกรรมต่างๆ เช่นการติดต่อธุรกิจการค้า การใช้สิทธิเลือกตั้ง การสมัครงาน การทำนิติกรรมสัญญา หากไม่มีบัตรประจำตัวประชาชน ย่อมส่งผลก่อความยุ่งยาก และความสับสนในการยืนยันตัวตนของบุคคล ทำให้การติดต่อดำเนินการต่างๆ ไม่อาจดำเนินการได้อย่างรวดเร็ว ย้อนกลับไปวันวานเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด รัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า มีพระราชบัญญัติลักษณะการปกครองท้องที่ที่มีปรากฏว่าหนังสือเดินทางสำหรับราษฎร ซึ่งผู้ที่ออกหนังสือเดินทางดังกล่าวคือกรมการอำเภอ หรือที่ปัจจุบันเราเรียกว่านายอำเภอ สาเหตุที่ต้องมีหนังสือนี้ก็เพื่อระบุตัวตนว่าบุคคลนี้เป็นใครอยู่ที่ใด เพื่อให้ราษฎรที่ต้องเดินทางไปต่างอำเภอ เพื่อติดต่อทำการค้าขายหรือทำธุระสิ่งใดก็จะได้สะดวกมากขึ้น และเพื่อเป็นการป้องกันพวกมิจฉาชีพหรือพวกโจรที่แอบอ้าง เพราะหนังสือเดินทางสำหรับราษฎรที่ทางราชการรับรองแล้ว หลักฐานยืนยันและพิสูจน์ได้ว่าคนคนนี้เป็นคนบริสุทธิ์ไม่มีการทำผิดกฎหมายทำให้หนังสือเดินทางดังกล่าว จึงเป็นที่รู้จักกันแพร่หลาย หนังสือเดินทางสำหรับราษฎรที่กล่าวมาข้างต้นนี้ จึงเป็นเหมือนต้นกำเนิดของที่มาของบัตรประจำตัวประชาชนที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้ค่ะ บัตรประจำตัวประชาชนเกิดขึ้นจริงเมื่อไหร่กัน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก รัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดล รัชกาลที่แปด รัฐบาลที่นำโดยจอมพลป.พิบูลสงคราม เล็งเห็นความสำคัญว่าต้องมีเอกสารที่แสดงหลักฐานของบุคคลนั้น ว่ามีรูปพรรณสันฐานอย่างไร อยู่ที่ไหน ทำให้รัฐบาลออกกฎหมายว่าด้วยบัตรประชาชนขึ้นมาบังคับใช้ครั้งแรก เรียกว่าพระราชบัญญัติประจำตัวประชาชนพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก แต่ในช่วงเวลานั้นยังมีการทำบัตรแค่สองจังหวัดคือ จังหวัดพระนครและจังหวัดธนบุรี โดยที่ผู้ทำบัตรต้องมีอายุ สิบหก ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ทำได้จนถึงอายุ เจ็ดสิบ ปีบริบูรณ์ บัตรประชาชนแต่ละใบมีอายุการใช้งานแค่ สิบ ปี กำหนดให้ยื่นทำบัตรภายใน หกสิบ วันตามเกณฑ์ที่กำหนด ที่กล่าวมาข้างต้นจังหวัดพระนครและจังหวัดธนบุรี สองจังหวัดนี้เป็นจังหวัดในอดีตนะคะ ไม่ใช่ปัจจุบันอย่างที่เราเข้าใจ มาดูข้อมูลกันค่ะ จังหวัดพระนครเป็นจังหวัดในอดีตของประเทศไทย ตั้งอยู่ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา เกิดขึ้นในช่วงเวลาพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปด ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ก่อนที่จะรวมกับจังหวัดธนบุรีเป็นกรุงเทพมหานครในปัจจุบัน ส่วนจังหวัดธนบุรีก็เป็นจังหวัดในอดีตเช่นกัน ตั้งอยู่ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา จนกระทั่งพุทธศักราช สองพันห้า ห้าร้อยสิบสี่ ได้มีการรวมกับจังหวัดพระนคร ใช้ชื่อว่าจังหวัดนครหลวงกรุงเทพธนบุรี จนมาถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นจังหวัดกรุงเทพมหานคร ลักษณะของบัตรประจำตัวประชาชนในเวลานั้น เป็นสมุดพับคล้ายหนังสือเดินทาง ดังรูปนะคะ บัตรประจำตัวประชาชนรุ่นที่หนึ่ง เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าพับเป็นสี่ตอน ตัวบัตรใช้ได้ทั้งด้านหน้าคือปกหน้าและด้านใน ปกหน้ามีรูปครุฑและคำว่าบัตรประจำตัวประชาชน พร้อมเลขทะเบียนที่ออกบัตรให้จากเขต ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรหรือรัชกาลที่เก้า เมื่อเวลานั้นเป็นรัฐบาลของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ได้มีการปรับปรุงกฎหมายเกิดเป็นพระราชบัญญัติบัตรประจำตัวประชาชนเป็นกฎหมายบังคับที่บังคับให้ประชาชนไทยทั่วประเทศต้องมีบัตรประจำตัวประชาชนทำให้เกิดบัตรประจำตัวประชาชนรุ่นที่สองด้วยความเปลี่ยนแปลงทางบ้านเมืองและมีความเจริญมากขึ้นทำให้บัตรรุ่นที่หนึ่งแต่เดิมซึ่งมันมีขนาดใหญ่ทำให้พกพาได้ลำบากจึงมีการปรับขนาดให้เหมาะสมยิ่งขึ้นทำให้เป็นที่รู้จักกันแพร่หลายดังรูปนะคะบัตรประจำตัวประชาชนรุ่นที่สองเป็นบัตรกระดาษเคลือบลามิเนตแสดงรูปถ่ายผู้ถือบัตรด้านหลังมีแผ่นวัดส่วนสูงส่วนข้อมูลของผู้ถือบัตรจะพิมพ์ด้วยเครื่องพิมพ์ดีดด้านหน้าส่วนด้านหลังจะพิมพ์วันออกบัตรและวันหมดอายุด้วยความที่ว่าบัตรประชาชนรุ่นที่สองนี้มีวิธีการผลิตที่ไม่ยากจึงทำให้มีการปลอมแปลงได้ง่ายเช่นกันพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก รัฐบาลโดยพลเอกเปรมติณสูลานนท์ บัตรประจำตัวประชาชนรุ่นที่สองมีจุดอ่อนหลายประการ แต่ที่สำคัญคืออายุของผู้มีบัตรกำหนดไว้ สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์ ซึ่งไม่สอดคล้องกับกฎหมายคุ้มครองแรงงานที่รับผู้มีบัตร สิบห้า ปีบริบูรณ์ จึงได้มีการยกเลิกพระราชบัญญัติบัตรประจำตัวประชาชนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า และมีการตราขึ้นใหม่คือพระราชบัญญัติบัตรประจำตัวประชาชนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก และด้วยการลดอายุของผู้ที่จะต้องขอมีบัตรเป็น สิบห้า ปีบริบูรณ์ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ มีการพัฒนารูปแบบบัตรใหม่มาแทนรูปบัตรเดิม กำหนดให้ผู้ที่มีอายุ สิบห้า ปีบริบูรณ์ ต้องไปทำบัตรประจำตัวประชาชน ณ ที่ว่าการอำเภอ หรือที่ว่าการเขต ข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำก็คือ ยื่นคำร้อง แบบคำร้อง และพิมพ์ลายนิ้วมือ จะถูกส่งไปสำนักบริหารการทะเบียนที่กรุงเทพมหานคร เพื่อจัดทำบัตรประชาชนต่อไปบัตรประชาชนที่ทำขึ้นจากกระดาษนี้พิมพ์ด้วยเครื่องพิมพ์ dot matrix และเคลือบด้วยวิธีการเฉพาะ บัตรประจำตัวประชาชนรุ่นที่สามได้มีการนำคอมพิวเตอร์มาใช้ในการผลิตบัตรให้ก้าวหน้าให้ทันสมัย และสามารถป้องกันการปลอมแปลงได้มากขึ้น ด้วยการเคลือบวัสดุป้องกันการปลอมแปลงชนิดพิเศษ มีลายสัญลักษณ์รูปสิงห์และคำว่ากรมการปกครองฝังอยู่ในเนื้อวัสดุที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า และในบัตรประจำตัวประชาชนรุ่นที่สามนี้ เริ่มมีเลข สิบสาม หลัก ซึ่งเป็นเลขชุดเดียวกับที่ปรากฏในทะเบียนบ้าน บัตรประจำตัวประชาชนเป็นภาษาไทยทั้งหมด บัตรประจำตัวประชาชนรุ่นที่สี่ มีความไฮเทคมากขึ้นเพื่อให้ทันสมัย และทัดเทียมกับนานาอารยประเทศ มีความสมบูรณ์ของระบบฐานข้อมูล ทะเบียนบัตรประชาชน ประชาชนที่มาทำบัตรสามารถรอรับบัตรได้ทันที ในวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เป็นปฐมฤกษ์ในการทำบัตรประจำตัวประชาชนแบบใหม่ครั้งแรก ณ ที่ว่าการอำเภอเมืองปทุมธานี และกรุงเทพมหานคร ในด้านกฎหมายนั้นยังคงใช้พระราชบัญญัติบัตรประจำตัวประชาชน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก รูปนะคะ บัตรประชาชนทั้งสี่รุ่นที่กล่าวมาทั้งหมด บัตรประชาชนยังเป็นภาษาไทย เมื่อผู้ใดที่ต้องการไปต่างประเทศ ต้องนำไปแปลเป็นภาษาต่างประเทศเสียก่อนนะคะ การบันทึกข้อมูลบนแถบแม่เหล็กคืออะไร แถบแม่เหล็กจะทำด้วยพลาสติกฉาบด้วยออกไซด์ของโลหะ เมื่อมีการบันทึกข้อมูล ออกไซด์ของโลหะจะกลายเป็นแม่เหล็กลักษณะเป็นจุดๆตามรหัสที่ใช้ แต่แถบที่ใช้นี้มีลักษณะคล้ายแถบที่ใช้ในเครื่องบันทึกเสียง แม้เรามีการพัฒนาแถบแม่เหล็กขึ้นมาให้มีการบันทึกข้อมูลได้มาก หรือมีอัตราการถ่ายทอดข้อมูลเร็วมาก หรือว่าเราสามารถนำข้อมูลเดิมที่บันทึกไว้ไปลบและบันทึกใหม่ได้อีกก็ตาม แต่จะเป็นการทำได้ยาก เพราะเป็นการสิ้นเปลืองเวลาคอมพิวเตอร์ในการค้นหาข้อมูลใดข้อมูลหนึ่งในแถบแม่เหล็ก จนทำให้เกิดบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ท CARD หรือบัตรประจำตัวประชาชนอเนกประสงค์ คือบัตรประจำตัวประชาชนที่มีส่วนหนึ่งฝังไมโครชิป ซึ่งไมโครชิปคือชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่มีขนาดเล็กมาก ที่บรรจุข้อมูลพื้นฐานที่จำเป็นสำหรับการยืนยันตัวตน เช่น ชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด ลักษณะลายพิมพ์นิ้วมือ ภาพใบหน้า เลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก เพื่อเพิ่มความสะดวกในการติดต่อทำธุรกรรมต่างๆ และไม่ต้องพกพาบัตรหลายใบ เช่น ไม่ต้องพกบัตรประกันสังคม หรือบัตรรับรองสิทธิการรักษาพยาบาล บัตรประชาชนแบบสมาร์ท CARD นี้มีแนวโน้มการพัฒนาไปสู่รูปแบบอิเล็กทรอนิกส์เพื่อรองรับการใช้งานที่หลากหลาย สะดวก รวดเร็ว และปลอดภัยมากกว่าเดิม บัตรประจำตัวประชาชนอเนกประสงค์ หรือสมาร์ท CARD แล้วสมาร์ท CARD เริ่มจัดทำกันมาเมื่อไหร่ล่ะ สมาร์ท CARD รุ่นนำร่องได้เริ่มจัดทำเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด บัตรรุ่นนี้ยังมีแบบคล้ายรุ่นที่สี่ แต่เพิ่มไมโครชิปบันทึกข้อมูล และเพิ่มชื่อสกุลภาษาอังกฤษ เพื่อทำการติดต่อใบอนุญาตหนังสือเดินทางได้ โดยไม่ต้องใช้ทะเบียนบ้าน โดยสรุปก็คือการมีบัตรประจำตัวประชาชน นอกจากจะเป็นการบ่งบอกความเป็นคนไทยแล้ว เรายังสามารถใช้สิทธิ์อย่างถูกต้องตามกฎหมาย อย่างไรก็ตาม ปัญหาเกี่ยวกับบัตรประจำตัวประชาชนยังมีตลอด เพราะเทคโนโลยีความทันสมัยมีมากขึ้น ทำให้การปลอมแปลงก็ยังไม่มีจุดจบเช่นกัน การพัฒนาระบบความปลอดภัยที่ยังต้องการพัฒนาให้ดีมากขึ้นกว่าเดิมเพื่อป้องกันพวกมิจฉาชีพ และขอบคุณแหล่งข้อมูลต่างๆที่ให้ข้อมูลความรู้เหล่านี้ ขอบคุณค่ะ